ครับสวัสดีนะครับวันนี้พบกับผมลุงยิปอีกเช่นเคยวันนี้จะพามารีวิวนะครับเป็น สิ่งของเกี่ยวกับฟุตบอลอีกแล้วนะครับหลังจากคลิปที่แล้วเป็นการ์ดนะครับยูโรสองพันสิบหกนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะครับผมสติกเกอร์สะสมนะครับของสยามสปอร์ตนะครับของปี สองพันสิบสอง นะครับผมนี่ Thailand Premier League นะครับ ที พี แอล นะครับปี สองพันสิบสอง นะครับผมนี่ นะครับเป็นของลิขสิทธิ์เลยนะครับนะของสยามสปอร์ตนะครับซื้อไว้นานแล้วนะครับแต่สมุดสมุดมันหายไปแล้วนะครับ ก็สิบ สิบเอ็ดปีแล้วนะครับปีนี้สองพันยี่สิบสามนะโอเคครับผมมานี่ก็แกะ แกะดูแกะเช็คดูนะครับก็มีหลายซองหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดซองนะครับผม นะครับอ่า ซองละเท่าไหร่เหรอผมจำราคาไม่ได้แล้วนะครับประมาณซองละยี่สิบกว่าบาทนะมั้งนะ อ่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันซองแรกนะครับผม นี่นี่เป็นรูปรูปซองนะครับจะเป็นถ้วยพรีเมียร์ลีกไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับนี่ ด้านหลังก็จะมี run number นะครับผมสามารถเอาไปติดตามอ่าสมุดได้นะครับมาคนแรกก็เป็น แอนเดอร์สันโดซานโตสนะครับผมของทีมอะไรเนี่ย สระบุรีเหรอชลบุรีนะครับผมชลบุรี คนที่สองก็เป็น มาติอัส ลีเรซิโอนะครับผม ที่สามก็เป็นนะครับผม โพลิสนะครับชาคิดบัวทองนะครับผม นี่จะเป็นสนามนะครับเป็นสนามต้องต่อจะเป็นต่อนะครับเป็นตัวต่อ วิชาญนันทศรีนะครับผม ที โอ ที นะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับซองแรกนะครับผมนี่คือซองแรกนะครับ ซองที่สองนะครับผม นพดลผลอุดมครับ ที โอ ที นะครับผมนี่ ลูโดวิดตากำนะครับทาคาม ชลบุรีนะครับผม อ่ารัชพลนาวันโนนะครับผม เชียงใหม่นะครับผมเชียงใหม่อ๋อชัยนาทนะครับชัยนาท ธีระเวคินศรีหาวงศ์นะครับผม ปิยพลบรรเทานะครับผมของเมืองทองนะครับผม อ่าประมาณนี้ครับนี่คือซองที่สองนะครับผมจะเป็นสติกเกอร์นะครับผมสติกเกอร์ติดสะสมนะครับเหมือนสติกเกอร์ดราก้อนบอลนะครับผม นี่ไม่ใช่ของพานีนี่นะครับเป็นของสยามสปอร์ตนะครับผมนี่ ซองที่สามนะครับผม เลยเอดูอาโดปูนินโยนะครับผม พิชิตเกษโรนะครับผมวรรณพล บุษปาคมนะครับสุกรีอีแตนะครับผม สุริยา ทอม ดอมไทยสงนะครับนี่ประมาณนี้นะครับผมซองที่สามซองที่สี่นะครับผมนี่ อัศมิงแม่นะครับผม รังสรรค์เอี่ยมโรจน์เอี่ยมวิโรจน์นะครับ วันลบแซ่จิ๋วนะครับ เอสซินิงเกลูคัสดาเนียลนะครับธีรศักดิ์โพอ้นนะครับ ชนานันท์ป้อมบุพานะครับ นี่ประมาณนี้นะครับผมซองที่สี่ซองที่ห้านะครับก็เป็นภาพสนามนะครับผมลีโอสเตเดียมนะครับผมนี่ นฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมนะครับผมนี่เป็นสนาม เอส ซี จี นะครับ แฟงโอฮันด้าซาเซานะครับอนุพงศ์อนุชากิจพงศรีนะครับผม ประมาณนี้นะครับซองที่สี่นะครับผมนะ ซองที่หกนะครับผมก็เป็นสนามนะครับผมอ่าต่อสนามครับ โกเน่เซดูนะครับ ชนาทิพย์สงกสินนะครับโอ้โหนะครับชนาทิพย์สงกสินนะครับนี่โอ้สมัยอ้อเลยนะครับผม นี่ก็เป็นสนามเทศบาลเมืองหนองปลือนะครับผม อานิรุตสืบยิ้มนะครับผมนี่เป็นสนามนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับโอ้มีชนาทิพย์ด้วยนะครับผมนี่ ซองที่เจ็ดนะครับผมนี่นะครับผมเป็นสุชาวนุชนุ่มนะครับผม แมนเทแมนเทวาลาล่ามสมบัตินะครับผม ฮิโรโนริ ซารุตะนะครับผมสุรเดชธงชัยเกรียงศักดิ์ชุมพรผ่องนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับผม สวยนะครับ ซองสุดท้ายนะครับผมซองที่แปดนะครับผมนี่ นะครับโอ้มีจักรพันธ์แก้วพรหมนะครับผม วิกตอร์อามาโรนะครับพิเชษอินบางนะครับ นันทวัฒน์แทนโสภานะครับผมธีรชัยงามเจริญนะครับผมประมาณนี้นะครับผม หนึ่งซองนะครับก็จะมีสติกเกอร์อยู่ห้าใบนะครับผมหนึ่งหนึ่งซองนะครับห้าใบต่อหนึ่งซองนะครับผมนี่มีสติกเกอร์นะครับมี run number นะครับผม อ่านะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับใน TikTok และ YouTube Channel ด้วยนะครับผมมีสงสัยมีคำแนะนำนะครับอยากให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ในวันนี้สวัสดีครับสวยงามมากนะครับผมเก็บไว้สะสมดีต่อจิตใจมากสวัสดีครับ ชิว